ข้อ สอง ครับ เป็นการพูดถึงสารประกอบนะครับ ระหว่างแมกนีเซียมนะ แมกนีเซียมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่าแมกนีเซียมชัดเจนนะครับ เลขออกซิเดชันเนี่ยมีได้ค่าเดียวครับก็คือบวกสองนะ โอเคนะครับ มันมีประจุได้แบบเดียวนะครับ ดังนั้นเรามาดูครับธาตุที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกชัดเจนครับว่าเป็นธาตุคาบที่สามครับ เป็นธาตุ X R T Z นะครับ อันนี้ให้สมมุติไว้ก่อนใช่ไหมแต่ว่าให้สูตรเคมีมาให้ครับ สูตรเคมีสามารถบอกได้นะครับว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมันมีประจุเท่าไหร่นะครับ ไอออนที่เสถียรออกมาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะ อย่างนี้ครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจับกับแมกนีเซียมใช่ไหมแสดงว่าแมกนีเซียมนะครับ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยเป็นบวกสองเสมอครับ อย่างนี้แมกนีเซียมเป็นบวกสองครับ เวลาจับกับ X นะครับ X เนี่ยมันห้อยสองอยู่เห็นไหมครับ แสดงว่าตรงนี้จะสามารถเกิดเป็นสารประกอบได้นะครับ X ห้อยสองตรงนี้เนี่ยควรจะมีประจุนะครับเป็นลบหนึ่งครับ โอเคไหมทำไมถึงเป็นลบหนึ่งเพราะว่าลบหนึ่งครับคูณกับเลขห้อยออกมาเนี่ยก็คือสองจะเป็นลบสองรวมกับบวกสองครับของแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นศูนย์พอดีนะครับ แบบนี้ถึงเป็นตามเป็นไปตามหลักของเลขออกซิเดชันสารประกอบนะโอเคนะครับ ข้อนี้วิเคราะห์ไม่ยากมากนะครับ เพราะแมกนีเซียมเนี่ยมันมีเลขออกซิเดชันได้ค่าเดียวอยู่แล้วนะคือบวกสองครับ เราก็จับดูครับว่าทำยังไงเนี่ยให้ผลรวมของเลขออกซิเดชันสารประกอบมีค่าเท่ากับศูนย์นะโอเคนะครับ เราก็มาดูครับ อย่างตรงนี้ครับแมกนีเซียมกับ R เนี่ย R เป็นไงครับ R นะครับอยู่กับแมกนีเซียมใช่ไหมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ เมื่อแมกนีเซียมเป็นบวกสองครับ ดังนั้น R ควรจะเป็นลบสอง ต่อมาครับตรงนี้แมกนีเซียมครับแมกนีเซียมตรงนี้มีห้อยสามนะครับ แสดงว่าในส่วนของแมกนีเซียมเนี่ยเป็นบวกสองคูณกับสามก็เป็นบวกหกครับโอเคไหมในเมื่อก้อนแมกนีเซียมนะครับห้อยสามเนี่ยมารวมกันนะครับได้บวกหกใช่ไหม T ห้อยสองครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็ควรจะได้เป็นลบหกนะ แบบนี้ครับ T ตัวเดียวควรจะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ครับควรจะมีเป็นลบสามใช่ไหมครับโอเคนะครับ T ตรงนี้ต้องเป็นลบสามนะครับจะได้สามารถรวมกันเนี่ยเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ได้นะ โอเคครับตรงนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ต่อมามาดู Z ต่อครับ Z ครับอันนี้แมกนีเซียมสองตัวครับสองตัวรวมกันเขาก็กลายเป็นบวกสี่ใช่ไหมดังนั้น Z ครับ Z เนี่ยอัตราส่วนเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ Z ก็เลยจะต้องเป็นลบสี่เลยครับ โอเคนะครับ จากตรงนี้เราสามารถบอกได้แล้วครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีประจุเท่าไหร่บ้างนะครับ x เนี่ยครับ x เนี่ยเป็นลบหนึ่งใช่ไหมเลขออกซิเดชันลบหนึ่งนะ r ลบสอง t ลบสามนะครับ แล้วก็ z ครับก็คือลบสี่ครับเรียงกันมาเลยนะโอเคนะครับเขาถามว่าสูตรเคมีของไอออนลบในข้อใดที่เป็นไปไม่ได้ ทีนี้ก่อนจะไปดูครับว่าข้อไหนที่เป็นไปไม่ได้นะ มาระบุก่อนครับว่า x r t z เนี่ยมันเป็นธาตุอะไรครับ เพราะว่าข้อนี้บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าอยู่คาบสามทีนี้ครับเราก็ต้องระบุหมู่ได้ครับ รู้คาบเราก็ต้องรู้หมู่ใช่ไหมถึงสามารถระบุได้นะครับว่าเป็นธาตุอะไรนะ จากตรงนี้เนี่ยเวลาจับกับแมกนีเซียมเนี่ยครับไอออนที่เกิดขึ้นของแต่ละตัวเนี่ยมันคือไอออนที่เสถียรครับ แล้วไอออนที่เสถียรเนี่ยมันสามารถบอกได้นะครับว่าธาตุธาตุนั้นอยู่หมู่ไหนครับ อย่างกรณีของ X ครับ X เนี่ย ไอออนที่เสถียรของมันครับเวลาจากแมกนีเซียมเนี่ยมันได้เป็นลบหนึ่งครับดังนั้น x ควรจะอยู่หมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดไอออนที่เสถียรคือลบหนึ่งนะ อันนี้ครับ x ควรจะอยู่หมู่เจ็ดนะครับ x อยู่หมู่เจ็ดแล้วก็อยู่คาบสามครับสามารถระบุได้เลยครับว่าเป็นธาตุอะไรครับ เป็นธาตุคลอรีนนะครับเห็นไหมคลอรีนนะครับตรงนี้ เป็นหมู่เจ็ดคาบสามครับ x คือคลอรีน x คือคลอรีนครับต่อมามาดู R ครับ R เนี่ยไอออนที่เสถียรคือลบสองครับลบสองนะครับดังนั้น R ต้องอยู่หมู่หกครับหมู่หกนะดังนั้น R เป็นซัลเฟอร์ครับ ต่อมาครับ T ครับตัว T ตรงนี้ไอออนที่เสถียรของมันคือลบสามครับดังนั้น T นะครับน่าจะเป็นธาตุฟอสฟอรัสครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Z ครับ Z เนี่ยครับมันได้ลบสี่ใช่ไหมลบสี่นะครับควรจะเป็นธาตุซิลิคอนครับควรจะอยู่หมู่สี่นะ ในเมื่อรู้แล้วนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นธาตุอะไรเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เอ็กซ์ โอ สาม ก็จะกลายเป็น ซี แอล โอ สาม ครับสองลบนะ อันนี้เป็น เอส โอ สาม สองลบ อันนี้เป็น พี โอ สี่ สามลบ อันนี้เป็น เอส ไอ โอ สี่ สี่ลบ อันนี้ครับเป็น เอส โอ สี่ สองลบ โอเคครับในเมื่อข้อนี้ก็ถามนะครับว่าตัวไหนเป็นไปไม่ได้ครับเราตัดนะครับตัวที่เราคุ้นๆออกไปก่อนเลยครับตัวที่เราคุ้นเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นมาตามปกติแล้วนะ หลายคนครับก็จะคุ้นเคยนะครับกับ เอส โอ สาม สองลบครับหรือว่าซัลไฟต์นะครับอันนี้ครับหลายคนคุ้นเคยครับ อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือฟอสเฟตครับ อันนี้ล่ะอันนี้เป็นซัลเฟตครับจะเห็นว่าสอง สาม ห้าเนี่ยครับสาม choice นี้เนี่ยหลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับส่วน choice สี่ครับจะเห็นว่าตัว เอส ไอ โอ สี่ แล้วก็มีประจุสี่ลบนะครับอันนี้เนี่ยซิลิคอนครับควรจะมีเลขออกซิเจนเป็นบวกสี่นะครับ เวลาเจอกับออกซิเจนเนี่ยครับออกซิเจนมักจะเป็นลบสองเสมอนะโอเคไหมอันนี้ครับออกซิเจนมันห้อยสี่ครับก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบแปดนะครับลบแปดบวกกับบวกสี่ครับก็จะกลายเป็นลบสี่นะโอเคนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับเราเห็นแล้วครับว่าซิลิคอนเนี่ยมีเลขออกซิเจนเป็นบวกสี่ครับทีนี้ซิลิคอนอยู่หมู่สี่นะครับหมู่สี่เนี่ยครับสามารถมีเลขออกซิเจนเป็นบวกสี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคไหมหมู่สี่นะครับสามารถมีเลขออกซิเจนเนี่ยเป็นบวกสี่ได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นสูตรตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ต้องรู้หลักการนี้นะครับก็คือหมู่ สี่ เอ เนี่ยสามารถมีเลขออกซิเจนเป็นบวกสี่ได้ทั้งหมดนะครับซิลิคอนก็เช่นกันนะอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นไปได้ครับ ดังนั้นครับที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็เป็น ซี แอล โอ สาม สองลบนะครับ อันนี้ครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ตอบข้อหนึ่งครับ เรามักจะคุ้นนะครับกับอะไรครับ กับ ซี แอล โอ สาม แล้วก็ลบเดียวมากกว่านะครับ จะคุ้นกับตัวนี้มากกว่านะ โอเคนะครับ หรือว่าหลายคนครับ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยจำเลขออกซิเดชันนะครับของคลอรีนได้ครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ เลขออกซิเดชันของแต่ละตัวนะ ถ้าเป็นคลอรีนเนี่ยครับ เราจะเห็นครับว่าเลขออกซิเดชันของมันเนี่ยครับเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกหกแล้วก็บวกเจ็ดครับ จะเห็นว่าไม่มีบวกสี่อยู่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมาคิดดูนะครับ จะเห็นครับว่าภายในสูตรเนี่ยคลอรีนนะครับจะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ครับ ในเมื่อออกซิเจนนะครับมันลบสองใช่ไหมคูณกับสามก็เป็นลบหกครับลบหกบวกกับอะไรครับ บวกกับบวกสี่นะครับ บวกสี่นะ มันก็จะได้ลบสองครับ ดังนั้นครับ อันนี้เนี่ยเป็นการบอกครับว่าคลอรีนเนี่ยเลขออกซิเดชันเป็นบวกสี่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ คลอรีนเนี่ยไม่สามารถมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสี่ได้นะครับ อันนี้ก็เผื่อใครจำเลขออกซิเดชันของคลอรีนได้นะครับ ก็สามารถชี้ได้เลยครับว่าข้อหนึ่งผิดนะ เพราะว่าคลอรีนเนี่ยไม่สามารถมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสี่ได้นะโอเคนะครับ แต่โดยทั่วไปครับ เวลาทำข้อนี้เนี่ยเรามักจะตัดครับตัวอนุมูลที่เราคุ้นเคยออกก่อนครับ ก็คือ สอง สาม แล้วก็ ห้า ครับ จากนั้นมาเช็คดูครับว่า หนึ่ง กับ สี่ เนี่ย อันไหนที่ไม่น่าเป็นไปได้ครับ เช็ค สี่ ดูเนี่ยครับ จะเห็นว่าซิลิคอนเนี่ยมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสี่นะครับ ซึ่งหมู่ สี่ เอ สามารถมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสี่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เลยตัด choice สี่ ออกครับ ก็จะเหลือแค่ choice หนึ่ง choice เดียวนะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการคิดคร่าวๆนะครับสำหรับความรู้ที่เราพอมีในระดับม.ปลายนะ แต่จริงแล้วในม.ปลายเราเนี่ยครับ เอส ไอ โอ สี่ เนี่ยเราควรจะคุ้นๆเอาไว้นะครับ เอส ไอ โอ สี่ ครับ มันคือตัวที่เราเรียกว่าซิลิเกตนะครับ อันนี้นะ จะเรียกว่าซิลิเกตครับ ตัวนี้ก็ควรจะรู้จักไว้นะครับ เพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยจะไปจำครับ คุ้นๆกับตัวที่เป็น เอส ไอ โอ สอง มากกว่าครับ หรือว่าซิลิก้านะโอเคนะครับ หลายคนจะไปคุ้นกับตัวนี้มากกว่าครับ ก็เลยอาจจะเข้าใจว่าข้อสี่เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราต้องมีความรู้นะครับ เกี่ยวเรื่องของเลขออกซิเดชันหมู่สี่เอาไว้ด้วยครับ จะได้สามารถเข้าใจได้ครับว่า ไอ เอส ไอ โอ สี่ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเกิดได้นะครับ ตัวซิลิเกตตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นไปได้นะโอเคนะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้ให้นะครับ หลายคนอาจจะจำตัวอนุมูลเด่นๆเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะครับ อาจจะจำตัวเด่นๆได้ไม่กี่ตัวครับ ดังนั้นควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเลขออกซิเดชันเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ PAT สอง นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID MegaChem หนึ่งสอง นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ